สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเคล็ดลับเด็ด ๆ มาบอกต่อ ใครอยากผอมเพรียวแบบเร่งด่วน ห้ามพลาดเลยนะ หลายคนอาจจะคิดว่าต้องเข้า fitness เท่านั้น แต่จริง ๆ แล้วไม่จำเป็นเลยครับ วันนี้ผมจะมาสอนท่าออกกำลังกายง่าย ๆ ที่ทำได้ทุกที่ทุกเวลา แถมได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง พร้อมไหมครับ ไปกันเลย ท่าแรก squat ยืนตรง แยกเท้าเล็กน้อย แล้วย่อตัวลงเหมือนนั่งเก้าอี้ทำ15 ครั้ง 3 เซต ท่าที่ 2 plank วางศอกลงกับพื้น แขนตั้งฉากกับพื้น ลำตัวตรง เกร็งหน้าท้อง ค้างไว้ 30 วินาที ทำ3เซต ท่าที่ 3 leg raise นอนหงาย ยกขาทั้งสองข้างขึ้นลง ทำ15 ครั้ง 3 เซต เห็นไหมครับ ง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมล่ะ พี่ผมไม่เคยออกกำลังกายเลย จะทำได้เหรอ ทำได้แน่นอนครับ เริ่มจากน้อยๆ ก่อนก็ได้ ค่อยๆ เพิ่มจำนวนครั้งและเซตไปเรื่อยๆ เคล็ดลับเพิ่มเติมคือ ควบคุมอาหาร ดื่มน้ำเยอะๆ และพักผ่อนให้เพียงพอ รับรองว่าคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจแน่นอน ลองทำตามกันดูนะครับ แล้วมาบอกผลลัพธ์ให้ผมฟังด้วยนะ สู้ๆ ครับทุกคน